ครับสวัสดีครับ เชื่อไหมครับว่าหลังจากที่เราเจอวิกฤตโควิดมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ย ที่เคยทำออฟไลน์มาก่อนเนี่ยเรียกว่านั่งกันไม่ติดเลย ต่างคนต่างหาช่องทางใหม่ๆทำออนไลน์ไหมอะไรไหมแต่สิ่งหนึ่งที่ในการทำออนไลน์ที่คุณจะต้องรู้นะครับและเรื่องที่สำคัญและจำเป็นมากๆเลยคือเรื่องโลจิสติกส์วันนี้นะครับผมมีโอกาสโชคดีมากๆที่มาอยู่กับอาจารย์ตะคุณจักรีซึ่งอาจารย์ตะเนี่ยเป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกส์โดยเฉพาะนะครับ
ครับผม
พอผมได้เข้ามาคุยถึงวิธีการต่างๆนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับโลจิสติกหรือภาพรวมของ supply chain ผมเรียกว่าแทบตกเก้าอี้ครับเชื่อไหมครับว่าเฮ้ยมันมีหลาย ๆ เรื่องที่เรามองข้ามแล้วเราไม่เคยนึกมาก่อน วันนี้โชคดีมากครับ ผมมีโอกาสได้เชิญอาจารย์ตะมาพูดคุยเดี๋ยวให้อาจารย์ตะแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันครับ
ได้ครับ สวัสดีครับผม จักรีครับชัยวัฒนากุลนะครับผม ปัจจุบันนี้เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท ASL Logistics ครับ เป็นตัวแทนรับขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ หรือว่าคนไทยเราจะเรียกกันว่า Freight Forwarder นะครับผม ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ใหญ่ที่สุดใน loop ของ Logistics ของบ้านเราเลย
และเชื่อไหมครับว่าเป็นบริษัทที่ติด top 5 ที่มีการบริการให้การส่งออกจากเมืองไทยเนี่ยไปสู่บางประเทศที่ใช้สินค้าจากเมืองไทยมากที่สุด
ใช่ครับ
วันนี้นะครับก็เลยอยากจะมาปรึกษากับอาจารย์ตะหน่อยครับว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคย เข้าสู่โหมดออนไลน์เลย ผมมองว่าการทำโลจิสติกเนี่ยมันจำเป็นเลยจะมาขอถามอาจารย์ตะครับว่า
ครับ
คนที่ยังไม่เคยทำงานออนไลน์ ไม่เคยขายของออนไลน์ หรือมีความตั้งใจว่าอยากจะเริ่มมาทำธุรกิจ เนื่องจากว่าเจอวิกฤตแล้วต้องปรับโหมดและเปลี่ยนวิธีการอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว
ครับ
โลจิสติกจะมาช่วยยังไงได้บ้างครับ
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากฮะ ผมจะบอกเลยนะครับ หลายคนเนี่ยเริ่มต้นมักจะคิดว่าเราจะขายอะไร ถูกไหมฮะ
อ่า
ขายไปได้อย่างไร
ครับ
นะครับผม บางครั้งคือเราคิดแค่ว่าเราจะตั้งราคาสินค้าอย่างไร และคนซื้อเราจะอยู่ที่ไหน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มคิดเสมอ ซึ่งมันจะเป็น cost ต้นทุนอย่างหนึ่งของเรานะฮะ แล้วคนไม่เคยพูดถึงกันเลย
อ่า
เลยคือต้นทุนเรื่องของการขนส่ง และ
คือไม่เคยคิดว่าของมันจะมายังไง
ถูกต้องฮะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นนำเข้าหรือส่งออกนะฮะ
ครับ
ต้นทุนของการขนส่งบางครั้งนะฮะอาจจะขึ้นไปถึง 15 20 หรือ 50% ของสินค้าด้วยซ้ำไป
มี20มี50%ด้วยเหรอ
ใช่ครับบางทีผมเจอบ่อยๆนะฮะ ลูกค้ามักจะบอกว่าหุยทำไมค่าขนส่งสูงจัง สินค้าฉันซื้อมานิดเดียวเอง ราคาก็ไม่แพง ถูกไหมฮะ
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยมากกว่าแค่ว่าสินค้าราคาถูก และจะต้องได้ค่าขนส่งถูกเสมอไป ไม่ใช่นะฮะ มันจะมีปัจจัยทั้งเรื่องของสถานที่รับส่งขนส่งถูกไหมฮะปริมาณสินค้า
อ่า
น้ำหนักจำนวน
ความเสี่ยงต่างๆ
ความเสี่ยงต่างๆ ใช่ครับ ลักษณะของ packing นะฮะ โอกาสที่จะเสียหาย
โอ้อาจารย์ตาพูดขนาดนี้นะเดี๋ยวคนที่มันอยากทำนะโอ้ยกูไม่ทำแล้ว
<laughs> ไม่ขนาดนั้นฮะ ทุกอย่างจะง่ายหมด พอได้คุยกัน
ง่ายหมดถ้าเรารู้วิธี
ถูกต้องฮะ
ทีนี้เรามาขอความรู้อาจารย์ตะแล้วกันครับ
ก่อนเข้าเรื่องผมให้ประโยคนึงก่อน ทุกคนจะได้เข้าใจว่าอะไรคือโลจิสติกแล้วมันสำคัญอย่างไรนะฮะ
อ่า ครับ
อยากให้ทุกคนเชื่อไว้อย่างหนึ่งก่อนนะฮะว่าโลจิสติกคือสิ่งที่หมุนโลกใบนี้อยู่ทุกวันนี้
อืมเพราะอะไรถึงหมุนเพราะอะไรฮะ
นะฮะ โอเค ง่ายๆเลยนะฮะ หลายคนบอกว่า บางประเทศปิดประเทศถูกไหมฮะ
ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องซื้อขายกับประเทศอื่นเลยแม่งก็อยู่ได้
เกาหลีเหนือไง
เกาหลีเหนือตัวอย่างเขาบอกเขาอยู่ได้ถูกไหมฮะปิดประเทศไม่มีคนไปเที่ยวไม่มีคนอะไรเลยในความเป็นจริงจะบอกให้นะฮะแม้กระทั่งเกาหลีเหนือเองนะฮะสินค้าบางอย่างที่จำเป็นต่อการบริโภคยกตัวอย่างเช่นยาบางชนิดนะฮะ
อ่า อ่า
ยังนำเข้ามาจากต่างประเทศเลยแต่เขาแค่ไม่บอกเท่านั้นเอง
แสดงว่ายังไงเขาก็ผลิตเองทุกอย่างไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้ฮะทุกคนจะต้องมีการนำเข้าแล้วก็ส่งออกแล้วโลจิสติกเนี่ยอยู่กับเราในชีวิตประจำวันทุกวันตลอดเวลาเอาแค่โจทย์ง่ายๆคุณตื่นเช้ามา
อืม ครับ ตื่นเช้าอ่ะ
คุณจะไปทำงาน
ก็ขับรถไป
คุณจะไปทำงานต้องขับรถไปใช่
มันโลจิสติกด้วยเหรอ
โจทย์ โจทย์นะฮะ
อ่า
คุณจะไปอย่างไรให้ถึงทันเวลาที่สุดถูกไหมครับประหยัดที่สุด
อ๋ออันนี้คือโลจิสติก
แน่นอนเกิดการเคลื่อนย้าย
โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมเห็นยังครับเนี่ยนี่ถ้าเกิดผมไม่คุยกับอาจารย์ตะเนี่ยผมแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยพอคุยเรื่องมันทุกอย่างมันมีละเอียดอ่อนมากเลยนะ
เกิดการหมุนเวียน ใช่ ใช่ฮะเพิ่มอีกนิดหน่อยซื้อข้าวไปกินซื้อแถวบ้านกับแถวบริษัทระหว่างหิ้วเหนื่อยไหมฮะเหนื่อยใส่กระเป๋าอีกเกิดชนข้าวของเสียหายอีกเลือกแบบไหนดี
อ่า อ่า เหนื่อย
ระหว่างซื้อข้าวออฟฟิศถูกไหมฮะบางคนแค่นี้ก็คิดแล้วนะ
อ่า อ่าโอ้โห
นี่ก็โลจิสติกใกล้ตัวแล้วฮะ
แล้วถ้าเกิดเป็นของที่มีมูลค่า
แน่นอนฮะต้องคิดมากกว่านั้นเยอะ
โอ้โหนี่เป็นไงครับสุดยอดเลย
ถูกไหมฮะ ใช่ความเสี่ยงความเสียหายของจะอยู่ครบไหมโอ้ยอีกสารพัดอะครับผมที่ต้องมานั่งคิด
อ่า โอ้โห นี่แค่ว่าเราเดินทางจากบ้านไปออฟฟิศนะ
ฮะ
แวะซื้อข้าว แวะนู่นแวะนี่ คือเอาง่ายๆคำว่าโลจิสติกเนี่ยคำนิยามเอาคำเข้าใจง่ายๆ คือ
อืม
การทำยังไงที่เราจะ
บริหารจัดการสินค้า
เดิน บริหารจัดการสินค้า
สักชนิดหนึ่ง
อ่า
ให้เกิดการเคลื่อนที่ของมัน ด้วยเงื่อนไขคือใช้ วัตถุดิบทรัพยากรที่น้อยที่สุด
อื
ในระยะที่จำกัดที่สุดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดถูกไหมฮะ
ม โอ้โห เรียกว่า lean ทุกๆอย่างเลย
ลีนทุกอย่างใช่ครับแล้วเราก็จะเป็นฟังก์ชันที่ลูกค้ามักจะพูดถึงเสมอในพวกบริษัทลูกค้าที่มีการนำเข้าสอบเป็นประจำอยู่แล้วว่าถ้าจะลีนอะไรสักอย่างนึงเนี่ยโลจิสติกน่าจะเป็นตัวที่ช่วยได้มากที่สุด
อืม ครับเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง YouTube Channel Designer บ้านๆและกดติดตามได้ที่แฟนเพจ Designer บ้านๆเช่นเดียวกันนะครับผมจะพยายามเอาความรู้เอาประสบการณ์ที่ได้ทำงานมาตลอด 20 ปีเนี่ยมาแชร์เป็นความรู้นะฮะเผื่อผู้ที่สนใจกำลังดูคลิปนี้อยู่จะได้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับ